สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อแขกล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นส่งมาให้ค่ะ เพิ่นกะโดนๆเถื่อมีตัวเลขมาเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นกะอยากบอกล่ะค่ะ เพิ่นทักมาส่งมาให้ได้ตัวเลขแล้วเดี๋ยวเกลำไยจะลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ส่งมาให้เรียบร้อยล่ะค่ะ ถ้าบ่ลงก็เสียดายเนาะค่ะเนาะเพื่อมันแม่นค่ะ แนวทางของเพิ่นสิมาตัวใดเข้ากับตัวเลขของสำนักอื่นๆบ่จั่งใดเฮาก็มาเบิ่งไปนำกันล่ะค่ะ แนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก กันยาล่ะค่ะ ค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก กันยาสุดนี้มาจากทางพ่อแขกล่ะค่ะ ค่ะพ่อแขกค่ะ งวดประจำวันที่ สิบหก เนาะค่ะเนาะ สิบหก หกเจ็ดค่ะ งวดประจำวันที่ สิบหก หกเจ็ด ชุดนี้เป็นเลขพ่อแขกค่ะ แนวทางของเพิ่นกะเป็นภูมิเจ้าที่เนาะเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่สวนค่ะ เพิ่นก็เลยให้แนวทางว่าเป็นเลขเทวดา เพิ่นก็ได้เรื่อย แต่ว่าบางเทื่อยามเพิ่นได้เกลำไยก็บ่ได้ไปเอานำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็จั่งค่อยมาบอกต่องวดถัดมาล่ะค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอานำเพิ่นต่อเนื่องก็บ่ได้ไปติดตามบ่ได้ไปเอาแนวทางนำเพิ่นค่ะ ถ้าเพิ่นบอกมาก็จั่งค่อยได้เอามาบอกต่อเนาะค่ะเนาะแนวทางของเพิ่น เพิ่นบอกมางวดนี้เพิ่นได้เลขจากภูมิเจ้าที่เพิ่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นส่องเห็นส่องเห็นอยู่โพนปวกล่ะค่ะ เพิ่นเห็นเป็นสามจุด เพิ่นก็เลยว่าได้มาเลขก็สิไปได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่ดอกค่ะ เว้าสู่ฟังเนาะก็เลยจะมาเอาลงเป็นตัวเลขเลยค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นเป็นสามตัวค่ะ เป็นสามตัว เลขอยู่เลขบนนี่จะเป็นหกค่ะ เพิ่นเห็นเด่นเด่นคือหกเพิ่นเห็นเด่นเด่นตัวเดียวนี่คือหกเบิ่งไปเบิ่งมาเลขสามตัวสามเป็นตัวน้อยๆค่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาจับใส่กันว่าสามแล้วก็เป็นหกเป็นสี่ค่ะสามหกสี่แต่ว่าเห็นคักๆแน่ๆก็คือเป็นหกเพิ่นเลยเด่นเน้นมาเลยว่าหกงวดนี้มาหกว่าสั่นเด่นหกให้ตัวเดียว เน้นมาเลยหกตัวนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อแขกล่ะค่ะ เพิ่นจับมาให้มีหกเด่นจับคู่ จับคู่สามตัวเพิ่นให้มาสามหกสี่ สามหกสี่ สอง สาม หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่น ความฝันของเพิ่นเห็นเด็กน้อย เพิ่นว่ามีเด็กน้อย มายืนอยู่นี่ล่ะอยู่ข้างโพนเพิ่นข้างโพนปวกเพิ่น โพนปวกเพิ่นก็เห็นหกกับสามกับสี่ล่ะค่ะ เลขสามตัวเพิ่นเลยเอาเป็นเด็กน้อยเป็นหนึ่งค่ะ เด็กน้อยเป็นหนึ่ง มันมีโพนอยู่สองโพน โพนน้อยกับโพนใหญ่อยู่ภูมิเจ้าที่นาเพิ่นล่ะค่ะ อันนี้แนวทางของเพิ่นเห็นได้อค่ะเด้อเพิ่นเป็นคนเห็นเนาะ เพิ่นก็เลยจับมาให้ จับคู่นี่ เพิ่นก็สิจับใส่ก็คือ สามหก หนึ่งหกค่ะ เด็กน้อย เพิ่นว่าหนึ่งหก หนึ่งหก สามหนึ่ง หนึ่งหกสามหนึ่ง หนึ่งหกสามหนึ่ง หกสี่ จับออกมาจากตัวนี้เนาะ สามหกหกสี่หนึ่งหกสามหก เพิ่นเลยว่ามันยืนกันเป็นคู่เป็นคู่เพิ่นก็บ่รู้ว่าสิจับตัวใดให้เพิ่นก็จับแต่ตัวเพิ่นเห็นค่ะ เป็นคู่เพิ่นเลยคิดว่ามันอาจจะมาแนวทางเบิ่น แนวทางเบิ่นก็สิมา สามสาม หกหก สี่สี่ค่ะ เลขอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า มันเป็นเฮี้ยงกันสองรองอยู่ว่าซั่นแนวทางของเพิ่นว่า เป็นเด็กน้อยยืนเฮี้ยงกันสองรอง แต่ว่าเลขที่เห็นก็เห็นเป็นหกเด่นเด่นนี่คือหก เห็นหก จับคู่มาให้เพิ่นจับมาให้สองคู่เนาะเด่นหกของเพิ่น หนึ่งหกกับหกสี่ค่ะ สามหกสามหนึ่งค่ะสามหกสามหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเลขเบิ้ลค่ะ เลขเบิ้ลเป็นเรียกว่ากันอาจจะเบิ้ลนะท่าน กันอาจจะมาเบิ่นเด้อว่าซั่นอันนี้แนวทางของเพิ่นค่ะ เพิ่นว่ามีเด็กน้อยภูมิเจ้าที่อยู่หั่นล่ะมายืนชะลออยู่ ก็ได้จับมาสองสามหนึ่ง ยืนอยู่โพน อาจจะเป็นคู่ว่าซั่นเลขตัวนี้ล่ะอาจจะมาคู่อันนี้แนวทางของเพิ่นค่ะเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ อาจจะมาเป็นคู่ค่ะ ชุดนี้เป็นแนวทางตัวเลขของ พ่อแขกค่ะ พ่อแขกภูมิเจ้าที่เพิ่นเห็นเด่นๆคือเลขหกค่ะงวดนี้ล่ะค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกกันยามาเด่นหกตัวเดียว เลขสามตัวสามหกสี่ สองสามหนึ่งค่ะสองคู่ จับให้สอจับให้สองตัวสามหกหนึ่งหก สามหนึ่งหกสี่ค่ะสามหนึ่งหกสี่สี่คู่ เพิ่นก็บ่ได้เน้นได้เด่นมาตัวใดเนาะเพิ่นให้มาแบบนี้ค่ะ เพิ่นเลยว่ากันเบิ่นเพราะว่าเห็นเด็กน้อยมายืนเฮียงอยู่ข้างโพน เพิ่นเลยว่าอาจจะสามสามหกหกสี่สี่ ตัวนี้ล่ะค่ะเพิ่นเอามาจับ แตกออกมาเป็นเบิ่นเนาะ จับมาเป็นคู่เบิ่นอันนี้แนวทางของเพิ่นค่ะแนวทางตัวเลขกะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะได้มาจากภูมิเจ้าที่กะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักชอบกะจั่งค่อยตามเนาะค่ะเนาะบ่มักบ่ชอบกะผ่านได้ค่ะแนวทางของเพิ่นกะบ่หลายตัวค่ะ ให้มาสี่คู่ค่ะสี่คู่ไปได้ทั้งบนล่างค่ะ เพิ่นก็บ่ได้เน้นตัวใดเพิ่นให้มาแบบนี้ค่ะแนวทางชุดนี้ เจ้ลำไยก็บ่มีหยังหลายก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะ โชคๆมั่นๆนำกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ